น้องเลอาสวยสไตล์ไทยสงกรานต์ปีแรกแม่ไอซ์โอด เหมือนยืมลูกคนอื่นมาอุ้ม สวยฝรั่งน้อยได้พ่อเต็มๆ เผลอแป๊บๆ น้องเลอา ลูกสาวคนสวยของนางร้ายไอซ์ อภิษฎา กับสามีชาวฝรั่งเศสก็เติบโต เป็นสาวอายุครบ 3 เดือนแล้วพัฒนาการ เติบโตสมวัย น่ารักน่าเอ็นดู ดุจดั่งตุ๊กตา เป็นที่รักของครอบครัวและแฟนคลับมากมาย ล่าสุดไอซ์ อภิษฎาได้อัปเดตภาพครอบครัว พร้อมหน้าพร้อมตา พี่ชายและคุณพ่อคุณแม่บินลงใต้ไปอยู่กับหลานเลอา ถึงจังหวัดภูเก็ต เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ ทั้งนี้แม่ไอซ์ยังได้อวดความน่ารักคู่กับลูกสาว พร้อมแคปชั่นชวนยิ้มว่าเหมือนยืมลูกคนอื่นมาอุ้ม แฟนๆ ต่างเข้ามากดไลค์คอมเมนต์ชมสนั่นหลงรักสาวน้อยลูกครึ่งคนนี้เข้าแล้ว